เอานะ เอายัง
อ่ะ
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ได้ คืนนี้ท่านได้ตัวแรกนะครับ จับอะไรไว้นะ
เดี๋ยวนะน้อย
จับอะไรไว้เลยอะ ปล่อยมาทำไมอะ เข้าป่า จับไว้ที่ เออ เออมันดิ้นนะครับท่านผู้ชม น้องต้อม นี่น้องต้อมเป็นไงน้องต้อมเห็นไหม
เห็น
น้องต้อมตัวที่หนึ่งของคืนนี้ เมื่อตอนเย็นได้สองตัว ตัวนี้เป็นตัวแรกจับไว้โทรศัพท์ก่อน หลังจากเก็บมาแล้วประมาณ สามสิบตัวเพิ่งเจอ นะครับอันนี้ก็ตประมาณสามสี่โล ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ เก็บไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่ตัวแรกเนี่ยนี่นี่นี่ เรือปล่อยจากกล้อง เรือไปดิ ไม่โต ชมเห็นไหมครับ ตัวไม่โตครับ โอ้โห ตัวไม่โต แต้มที่สองนะครับท่านผู้ชมน้องต้อมเป็นไงแต้มที่สอง นี่ก็เจออีกตัวหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ยกขึ้นมา ดูจับกล้องอย่างเดียว กล้อง หายไม่ต้องไปจับปล่อยเลย จับกล้อง อย่างเดียว ให้เห็นกูกูไม่ต้องดูอะไร อ่ะ เห็นไหมเห็น เห็นไหมครับ นะครับไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ ดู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 ลงน้อยดูดูดูโอ้ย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 เดี๋ยวผมมา ยกก่อนกันนะครับ จับกล้องไว้ ดูกล้องอย่างเดียว สวยครับ ไปสวยนะครับท่านผู้ชมนี่ อ้วนตุบเลย นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะกดมาทางนี้ดิมันกดคว่ำดิเออนั่นน่ะเออ ไปกดหงายมันก็ดูฟ้าดิ เห็นครับ ครับแอมที่สี่นะครับ ระวัง เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับแต้มที่สี่นะครับเดี๋ยวเราดูตัว เป็นไง น้อง น้องต้อมเป็นไงดูลุงน้อย นะ
น้องต้อมอ่ะเดี๋ยวน้องต้อมอ่ะจะเล่นน้องต้อมนี่
เล่นน้องต้อมซะแล้ว
ทำไมอะ
เป็นไงน้องต้อมนี่ น้องต้อมเห็นไหม
อืม
ไอ้ไอ้ดูกล้องดูดิเห็นชัดไหม
แบบสองอ่ะ
เออเห็นดิ
โอ้ยเด็ก แหลมนั่นไปฟ้านู่น
ถ่ายแม่งฟ้าแล้วนะ
เออ ถ่ายแม่งฟ้านู่น
ดูดิดูกล้อง
อวดไอ้ต้อมอีกแล้ว
โอ้ยต้อม
หายเดี๋ยวมันก็มันให้แกหาเรือให้อ่ะ
ให้ต้องมาแย่งหาจะหา
เอาเร็วๆครับกดต้อมหน่อยเป็นไงน้องต้อม ดูกล้องดูกล้อง
คนเดียวหาจะหาไม่ได้ต้องให้เขามาแย่งหาจะหา
เห็นไหม
ไหน อ้าว
เห็นได้ชัดไหม
ชัด
เห็นไหมครับน้องต้อมเป็นไงลูกลุงน้อยได้ดิโอ้ยลุงแดงแพ้อีกแล้วเป็นไง
อืม
นี่นี่นี่ลุงน้อยนี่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 ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะน้องต้อมนี่ นี่นี่โอ้ยแจ๋วไหมน้องต้อมนี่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 
น้อยทั้งนั้นเลยนะ ของลุงน้อยทั้งนั้นแหละ
นี่นี่นี่น้องต้อมลุงแดงแพ้อีกแล้ว <laughs> เป็นไงน้องต้อม
อืม
นี่ดูซะก่อน ลุงน้อยได้เยอะไหม นี่ครับ เห็นนะครับ ก็ วันนี้ เราก็ได้ประมาณสิบตัว สิบเอ็ดตัวเดี๋ยวเราจะต้มยำกินหนึ่งตัว นะครับ กับทีมงาน เออ อะไร เออ
แดง
ทีมงานนะครับกับลุงแดง วันลบ มหาเลขกับลุงน้อยนะครับ ลุงแดงปรากฏว่าลุงแดงแพ้อีกแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไง
หมาขี้ที่ผายไข่ยกขางวะน่ะ
แพ้ ไงสู้ลุงน้อยไม่ได้อีกแล้ว นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทาง คุณพี่มาลัยนะครับที่อุตส่าห์ให้เสื้อทีมงานมาใส่นะครับ
มึงที่ไม่ใส่
กันเอานี่
นี่มันเสื้อมึง มันเสื้อปลากดไอ้นี่มันไม่ใช่เสื้อปลากดมันเสื้อปลาดุก
ปลาดุก
ฮะ
ปลาดุกขลัง
เฮ้ย นี่นี่ เอฟ ซี ดูครับ
เสื้อปลากด
ดูครับลุง
น่าน่าท่านผู้ชมเสื้อปลาดุกมันรูปปลาดุกก็น่าไม่ใช่ปลากด
อ่า ลุงน้อยปลากดคังนะครับ
ยายไปช่วย
นะครับอันนี้ก็ มาที่กำแพงเพชรนะครับท่านผู้ชมดูดู ดูลุงแดง
ไม่ออกกำแพงเพชรเดี๋ยวก็พวกหมาลืมมัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไปดิ
โน่นโน่น
มามามา ถ่ายเลย
อยู่ไหนวะเนี่ยตาแดงอยู่โน่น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 
นั่นท่านผู้ชมดูครับให้ลุงแดงอยู่มันก็กองสายอ่ะโน่นลุงน้อยอยู่ในป่าโน่น
เนี่ย โอ
เป็นไงท่านผู้ชม
้ย เดี๋ยวนะฟังลุงแดงลุงแดงลุงแดงนะ
ลุงน้อยโง่นิดเดียว แม่
แพ้แล้วผ่านแล้วครับลุงแดงอ่ะ
นั่นแน่ แพ้แล้วผ่านเลย
ผ่านแล้วผ่านอ่ะ
ไอ้ปากมันใส่เหลือหมดเลย
แพ้แล้วผ่านนะครับลุงแดงอ่ะ
ปากมันใส่เหลือหมดเลยเนี่ย
ฮะ อะไรอ่ะ เอาดิ ครับตอนนี้ก็มาหาก็กำลังจะทำปลาต้มนะครับ
รถถึงแล้ว
เอาดิ
ฮะ
เอาดิก็ประคองหัวก็ค่อยดึงขึ้น
วันหลักขึ้นไป
อ่าครับเดี๋ยวเราก็จะเอาเรือขึ้นก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปข้างบนนะครับครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ลุงน้อยลุงน้อยเห็นไหมเนี่ยลุงแดงยกหน่อยได้โอ้โห
ไม่ยกแล้วเอามึงคนเดียวไม่ได้แล้ว
เออเห็นไหมครับนี่เต็มลำครับเต็มลำโน่นโน่นโน่นต้มต้มในกระทะ
แปดโลแปดโล
แปดโลนะครับต้ม
แปดโลคนนี้สามคนนี้
ต่อแปดโลใส่กระทะไปแล้ว นั่นนะครับในกระทะนะครับนั่นแปดโลกินหนึ่งตัว วันนี้ลุงน้อยต้องกินตัวแปดโลนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับนี่หัวลบ ลุงแดงนะครับลุงแดงแพ้อีกแล้วเนี่ยลุงน้อยนะครับ
โอ้น้อยคนเดียวเลยนะ
ไม่ใช่ของลุงแดงด้วย
เอา น้อยคนนั้นแหละมึงแกไม่มียังเหงา
นะครับดู
มึงจะไปไหนไหนวะ ฮะ
อันนี้ เห็นไหมครับปลาไหมครับท่านผู้ชม มีปลาเล็กปลาใหญ่
อืม
นี่นะครับเป็นไหมครับน้องต้อม
ปลาน้อยนี้ตรงนี้
เห็นไหมครับ
ปลาไม่
สวยนะครับ
ขนาดนี้
ซื้อกันได้เลยนะครับ
ปลาเล็กมีไหมปลาเล็กอ่ะ
ปลาเล็กมี
ฮะปลาเล็กอ่ะ
มี ปลาเล็กปลาเล็ก
ปลาเล็กอ่ะ
ปลาเล็ก
ปลาเล็กอยู่ไอ้เรื่องโพ
นี่ นี่นี่ปลาเล็กปลาเล็ก
ปลาเล็กอยู่โพ
ฮะ
ปลาเล็กอยู่โพ
ครับ
ปลาเล็ก
ไซส์ใหญ่ๆไซส์สวยๆนะครับ
เอาปลาใหญ่ตรงปลานี่
นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเห็นดูกล้องเห็นไหม เห็นครับท่านผู้ชม
เห็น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 เดี๋ยวเออ
เดี๋ยวไหมครับนี่ครับ
ขวาน
สิบ up
นู่น
สิบ up นะครับ
เข้ามาใกล้ๆหน่อยสิขยายกล้องใกล้ๆอ่ะ
ครับ
ขยายมาใกล้ๆตัวมันใหญ่นะเฮ้ยไปดูเรื่องนี้ เยอะ
ก็ วันนี้เราก็ได้สิบตัวสิบเอ็ดตัวต้มยำไปหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชม
แปดโลแปดโลเลยแปดโลต้มแม่งเลย
แปดโลต้มไปแล้วลุงแดง นะครับวันนี้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ค่อนข้างจะ กลางๆนะครับถือไม่สูงมากนะครับเห็นไหมครับ
ตัวไม่ได้
ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อย เพื่อดูปลากดคังตัวใหญ่ๆนะครับ อันนี้มันก็ อาชีพของลุงน้อยก็คืออาชีพหาปลานะครับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาว่าหาตำหมดแม่น้ำเลยมันก็ไม่หมดหรอกครับท่านผู้ชม ยังไงมันก็มีเยอะอย่างลุงแดงเนี่ย ทำข้าวโพด ปีนี้สบายใจได้เลย
แย่แย่แย่
พายุมาล่อไป สิบสองไร่เกือบหมด คนที่หมดคือยืนอยู่นี่นะครับให้ดูหน้านะครับ หมดเลยนะครับนี่นะครับ เจ็ดแปดหมื่น ได้กลับไปจะไถอีกแล้วนะครับ ลมมานะครับท่านผู้ชม ลมอะไรก็ไม่รู้ผ่าฤดู ฤดูหนาวไม่น่าจะมา มาฤดูนี้ว่าหมดเลยนะครับ ของคนใส่เสื้อแดงเนี่ย วันลบโดนไป สามสี่ไร่ ถือว่าสบายใจไปได้ใช่ไหม
หมดแถบ
ของลุงแดงก็หมดแถบเลยนะครับ ก็โอ้โหมันก็เสียเสียดายนะครับ กำลังใกล้ใกล้จะออกดอกหัวแล้ว ปรากฏว่าใครเอาอะไรมานาบก็ไม่มีหมดเลย เกลี้ยงแอม ผลสุดท้ายต้องไถใหม่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ลุงน้อยได้หาปลาต่อต่อไป เนี่ยอาชีพเสริมได้นะครับท่านผู้ชม ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชม